ในมนุษย์นี้ก็เป็นภพที่อยู่กลางๆนะถ้าเราจะสร้างบารมีให้สูงสุดขึ้นไป จนไปถึงเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เราก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราสร้างความดีระดับหนึ่งก็ไปเกิดเป็นเทวดา คือจิตดวงนี้เนี่ยไม่ตาย นะ ในสมัยพุทธกาลคนก็มีความเชื่อกันว่า ตายแล้วสูญ ตายแล้ว ก็สูญหายไปเลยไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ตายแล้วเกิดเป็นอะไรก็จะเกิดมาเป็นอย่างนั้นอีกไม่เปลี่ยนแปลง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ว่าคนเรา จะไปเกิดที่ไหนอย่างไรเป็นไปตามกรรม ใน ครั้งแรกก่อนจะตรัสรู้พระองค์จึงได้ยถากรรมวุตตายาน ระลึกชาติถึงหนหลังได้ในยามที่สอง ในยามแรกก็บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกได้ว่าชาติก่อนมีจริง ในอดีตชาติที่เกิดมาแล้วมากมายมีจริง คือคนเรามีการเวียนว่ายตายเกิด ก็จิตดวงเดียวนี้ ถ้ามีความดี ก็เกิดมาเป็นมนุษย์มีความดีสูงขึ้นไปก็เป็นเทวดา จิตทำสมาธิสงบ จากกิเลสได้ชั่วคราว ตายแล้วจิตอยู่ในฌานก็ไปเกิดเป็นพรหม ถ้าเราเห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพิจารณา สังขารนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะเป็นพระโดยวิมุตติก็คือความประเสริฐพระมาจากวระแปลว่าประเสริฐ จิตใจมีความประเสริฐ เป็นโลกุตระธรรม เป็นมีธรรมที่พ้นจากโลก ในวโรกุตระธรรม จิตก็บริสุทธิ์หลุดพ้นไปแต่ละขั้นแต่ละตอน เรียกว่าจิตเข้าสู่โลกุตระภูมิ จะเกิดเป็นเทวดาก็ได้เกิดเป็นพรหมก็ได้ แต่ในที่สุดแล้วเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ และจะพัฒนาดวงจิตดวงนี้ไปจนบริสุทธิ์หลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็จะมีความสุขที่สุดก็คือนิพพาน ว่า นัตถิสันติปรมังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีก็หมายถึงนิพพาน นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูในปัจจุบัน ว่านิพพานเป็นสุขอย่างไร ถ้าใจในปัจจุบันของเรานี่ มีความดี มีทานมีศีลมีภาวนามีความดีใจก็เย็น เมื่อใจของเย็นใจของเราเย็น ความโลภโกรธหลงเกิดขึ้นไม่ได้ จิตของเราก็นิพพานทีละน้อย นิพพานทีละน้อย เมื่อเราให้ทานรักษาศีลภาวนาใจก็เย็น จิตของเราก็เริ่มนิพพานแล้ว มีความเย็น ถ้าเราสร้างบารมีทำสมาธิไปให้มากขึ้นจิตก็มีความเย็นมากขึ้นจากสมาธิ เมื่อเรามีปัญญาพิจารณาแล้วปล่อยวาง ความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นตัวเราตัวเขาลงได้ ความโลภความโกรธความหลงก็ถูกทำลายไปในขณะนั้นทีละน้อยละน้อย ด้วยปัญญา เมื่อ จิตของเรา ที่มีกิเลสถูกทำลายไปด้วยมรรคจิตก็มีความเย็นขึ้นเรียกว่า จิตของเรานั้น นิพพานหรือวิมุตติหลุดพ้นชั่วคราว ภาษาบาลีก็จะพูดว่าตทังคะ ก็คือชั่วคราวเล็กน้อย ก็ได้ตทังคะวิมุตติหลุดพ้นชั่วคราว การหลุดพ้นชั่วคราวนี้แหละ ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะหลุดพ้นชั่วคราวมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จาก1นาทีก็เป็น10นาที20นาที ความหลุดพ้นชั่วคราวเมื่อมีมากขึ้นเราก็จะพบเห็นว่า จิตของเรามีความสุขมาก จากจิตที่มีความโลภความโกรธความหลงก็มีแต่ความร้อน เป็นไฟ แต่เมื่อจิตของเรานิพพานได้ชั่วคราวเราจะได้พบกับความสุขอีกชนิดหนึ่ง ความสุขที่เรามีปัญญาเอาชนะความโลภโกรธหลงได้นั่นเอง จะนิพพานนี้ก็อยู่ในใจนี่แหละ ย่อลงมาแล้วพรหมก็อยู่ในใจนี้ เทวโลกก็อยู่ในใจมนุษยโลกก็อยู่ในใจดวงนี้ จิตใจที่เล่าร้อน เพราะไม่มีศีลธรรมก็เป็นอบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ก็จะอยู่ที่ใจของเรานี้ก่อน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินวรจึงสอนให้พวกเรา พยายามสร้างสมอบรมความดี เพราะว่าตายแล้วไม่ใช่จะสูญไป ตายแล้วไม่ใช่เราจะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกรรม กรรมนี้จะนำเราไปเกิด ในภพข้างหน้า เราจึงจะต้องเตรียม ปัจจัยการเดินทางก็คือทานะบารมีก็เป็นเหมือนกับเสบียงกัง ในการเดินทางไกลไปในถิ่นทุรกันดารเราต้องมีเสบียง เราเดินทางไปในวัฏฏะสงสาร เราไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตรงไหน ที่เราเกิดขึ้นมาแล้ว ด้วยอำนาจของอวิชชาตัณหาอุปาทาน การเกิดขึ้นมาก็จำนวนมาก นับไม่ได้ว่ากี่ชาติ จนองค์สมเด็จพระศาสดาของเรานั้นระลึกชาติหนหลังไปก็ไม่มีวันสิ้นสุด มีการเกิดอยู่เรื่อยๆ เมื่อเกิดขึ้นมาก็ตาย ถ้าเกิดว่าจิตของเราประกอบด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานก็จะพาเราเกิดไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าชาติไหนเราจะหมดสิ้นจากการเกิด และการเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละคราวก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เราว่าสุขนั้นเป็นการหลอกลวงตัวเองว่ามีความสุข ถ้าเราถามไปจริงๆแล้วความสุขนั้นก็เพียงชั่วคราว แต่ความทุกข์นี่มันเกิดขึ้นมาบ่อยมากทีเดียว เราได้รับความทุกข์มาก เมื่อมีสังขารขึ้นมามันเสื่อมสิ้นขึ้นไปก็มีแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เราก็จะต้องพยายามสร้างภพชาติที่ดีเอาไว้ในใจของเราซะก่อน คือสร้างความดีในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้เป็นเหตุ อนาคตก็เป็นผล เหมือนเด็กนักเรียนที่เรียนหนังสือ เมื่อศึกษาเล่าเรียนอยู่ มีความขยันหมั่นเพียร สนใจในการเรียน ก็สอบได้คะแนนที่ดี ถ้าถูกวิชาตัณหาอุปทาน ความเพลิดเพลิน ชักจูงไป ยิ่งเด็กในสมัยใหม่ก็ติดเกมติดการละเล่นติดเพื่อนติดยาเสพติดจำนวนมาก ก็ทำให้การเล่าเรียนนั้นก็ตกไปตกไป เพราะเหตุที่ทำไม่ดีนั้นจะได้รับผลก็คือความทุกข์ การทำการงานนั้นก็เหมือนกัน ถ้าคนไม่ขยันทำการงานก็จะไม่ได้ปัจจัยสี่มา เลี้ยงชีวิต แต่คนก็ทำการงานเหมือนกัน แต่ไม่ประสบความสำเร็จทั่วกันทุกคนก็อยู่ที่บุญที่กรรมที่บุญกุศลส่งเสริมมานั่นเอง บุคคลไม่ประมาทก็ทำทานเอาไว้แล้ว ก็ส่งเสริมให้มีความสุข ส่งเสริมให้เกิดความสุขสบายขึ้นมา เรียกว่าเป็นบุญเกิดจากการให้ทานสมาทานศีล และยังไม่ประมาทอีกก็ต้องเร่งรีบสร้างความดีเอาไว้ เพราะชีวิตนี้ไม่แน่นอน ความตายนั้นเป็นของแน่นอน อย่างในสมัยพุทธกาลมีพ่อค้าวานิช ทำธุรกิจค้าขายระหว่างเมืองก็มีความร่ำรวยมาก คิดแต่เรื่องของผลกำไรอยู่เสมอ องค์สมเด็จพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเตือน ทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วก็บอกพ่ออานนท์ว่าพ่อค้าวานิชนี้กำลังประมาทชีวิตเธอจะต้องตายภายใน7 วัน คำพูดของพระควันนี้เป็นคำพูดที่แน่นอน เมื่อท่านพูดตัดไปแล้วเป็นหนึ่งไม่มีสอง พระอานนท์อาศัยความ เมตตา จึงไปสงเคราะห์เธอเพราะเธอก็เป็น อุบาสกในพระพุทธศาสนา ตักเตือนว่าเธออย่าประมาทเลยชีวิตนี้ไม่แน่นอน อุบาสกคนนี้ ถ้าพระอานนท์มาตักเตือนเช่นนี้ก็แสดงว่าจะต้อง ได้รับข้อมูลมาจาก องค์พระประทีปแก้วเป็นแน่ จึงได้เร่งการภาวนาพิจารณาในที่สุดก็บรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคล เห็นความไม่แน่นอนของชีวิตว่าชีวิตร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สำเร็จมรรคผลในเบื้องต้น มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา จะมาเกิดใน มนุษย์นี้ก็อีกเพียง7 ชาติไม่มีชาติที่8จิตก็จะเข้าสู่นิพพาน พอครบวันที่7ครบวันที่7แล้วเธอก็ ตายลงกระทันหันเหมือนกัน นี่อาศัยความเมตตาขององค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บังเกิดในโลก ก็มาโปรดคนให้พ้นจากอบายภูมิ ไปสู่สวรรค์สู่พรหมโลกสู่นิพพาน เมื่อพวกเรานั้นไม่คบกับใจที่เป็นพาลคบใจกับที่เป็นบัณฑิต พยายามหลีกเลี่ยงใจที่เป็นพาลคบบัณฑิตก็คือคุณงามความดีของใจ ที่ดำริในการให้ทานสมาทานศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมะ พิจารณาอยู่เสมอ ทำให้ใจของเราเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆในที่สุดแล้ว สมาธิก็ตั้งมั่นปัญญาก็เกิด จิตที่เคยเตลิดนั้นที่สร้างปัญหาให้กับเราก็หมดไป เมื่อเราทำบ่อยๆด้วยการปฏิบัติธรรมะ ธรรมะก็จะฟอกใจของเรา ให้ใจของเรานั้นมีความเย็นลงเย็นลง เมื่อใจของเรานั้นมีความเย็นลงได้ สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ในเบื้องต้นสมาธิก็จะเกิดขึ้น สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น ถ้าเราตั้งใจมั่นในการเรียน มีสมาธิในการศึกษาเล่าเรียน การเรียนก็สำเร็จ มีสมาธิในการทำกิจการงาน การงานนั้นก็สำเร็จ สมาธิในการที่เราจะได้เกิดปัญญาก็ต้องใช้สมาธิที่มีกำลังมากขึ้นกว่าธรรมดา ที่จะต้องทวนกระแสโลก กระแสของความโลภโกรธหลง โดยการมาพิจารณาในกายก้อนนี้ก็ดี พิจารณาในดวงจิตนี้ก็ดีให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา และจิตในยึดในกายก้อนนี้ ว่าเป็นตัวเราของเรานั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลง เราจะใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็ปล่อยวางความยึดถือ ก็จะเป็นการอบรมจิตโดยใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ เมื่อเราตามดูจิตของเราอย่างนี้เรื่อยไปทั้งวันก็กลับเป็นการปฏิบัติธรรม เมื่อเราได้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงแล้ว สมาธิก็จะตั้งมั่นปัญญาก็จะเกิด เมื่อปัญญาเกิดเราก็จะปล่อยวางได้ก็จะมองเห็นได้ถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของสังขาร เห็นสังขารนี้มันมีแต่ความดับไปดับไปมีแต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป การที่เรามาอยู่ในโลก ในที่สุดเราก็จะต้องตายเราจะเอาอะไรไปได้บ้าง ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องตายเราเอาอะไรไปไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องดำเนินชีวิตในโลกอยู่แต่เราก็จะดำเนินชีวิตอยู่โดยการที่เราจะต้องมีธรรมะ ในใจของเรา โดยการพยายามขวนขวายปฏิบัติ ภาวนา สร้างสมอบรมปัญญานี้บ่มบารมีให้มันแก่กล้าขึ้นมาในใจ ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคำสอนของพระชินวรนั้นก็จะมีมากขึ้นตามลำดับ เมื่อก่อนเราไม่เคยเชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดก็จะมีความเชื่อมากขึ้น ว่าคนเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องตายตายแล้วก็จะต้องมาเกิดอีกถ้าจิตของเรานั้นยังมีอวิชชาตัณหาอุปาทาน ถ้าจิตของเราหมดจากอวิชชาตัณหาอุปาทานนั้นก็ไม่ต้องเกิดก็คือถึงนิพพาน เมื่อเรามีความเชื่อ ชนิดที่มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเป็นอจลศรัทธาในพระพุทธศาสนา เราก็พยายามขวนขวายสร้างความดีมีความเพียรพยายาม สิ่งที่ไม่ดีที่เรียกว่าความชั่วเกิดขึ้นในใจก็พยายามละที่ยังไม่เกิดก็ไม่ให้เกิดขึ้น ความชั่วทางกายวาจาใจก็ดีมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ด้วยอำนาจของอวิชชาตัณหาอุปาทานมันปรุงแต่งจิตของเรานั่นเอง มันเป็น วิบากกรรมที่เคยสร้างกันมามันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อเกิดขึ้นมาเราก็รู้จักมีสติแล้วก็ละอารมณ์ที่เป็นอกุศลในใจของเราออกไป หลวงพ่อชาจึงสอนว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็เหมือนกับก้างปลา ไม่มีประโยชน์อะไรเราก็ทิ้งมันไปเสีย เราก็ไม่ทำเราก็ไม่พูดก็เป็นศีล จะห้ามความคิดไม่ให้ใจของเราเนี่ย คิดในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีเป็นไปไม่ได้ ในเบื้องต้นมันก็คิดไปสารพัดอย่าง คิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้าง จึงเป็นของน่ากลัวมาก ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่มาคิดไม่ดีเราก็พยายามแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดว่าความคิดที่ไม่ดีมันเป็นความคิดครั้งสุดท้ายก่อนเราจะตาย จะนำจิตใจของเราไปสู่อบายภูมิแน่นอน พระองค์สมเด็จพระชินวรก็ตรัสแล้วว่า จิตที่เศร้าหมองนั้น ย่อมจะนำไปสู่ในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะจิตที่เศร้าหมอง ครั้งที่ว่าเราจะต้องสิ้นลมหายใจ ก็จะต้องไปเกิดไปเกิดก็จะไปเกิดในอบายภูมิ แต่จิตที่ผ่องใสเพราะคิดดีในสุดท้ายของชีวิตก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ความคิดที่ดีเราก็ต้องพยายามทำพยายามพูดไป ปฏิบัติ ถ้าความคิดไม่ดีเกิดขึ้นเราก็ต้องพยายามละ อกุศลจิตอย่างนี้มันก็เป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าเรามาสร้างความดีแล้ว ตั้งใจแล้วจะทำจิตให้ผ่องแผ้ว จิตก็จะเป็นตามที่เราตั้งใจเลยมันยังเป็นไปไม่ได้ เพราะจิตนี้ก็สักแต่ว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดนั่นความคิดก็ทำอะไรเราไม่ได้ ขอให้เรามีสติดูจิตพิจารณาจิต ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา จิตมีความโลภมีความโกรธความหลงก็รู้จัก จิตไม่มีความโลภความโกรธความหลงเราก็รู้จัก อย่าไปยึดมั่นถือมั่นนี่สักแต่ว่าจิต แต่ถ้าสติไม่พอสมาธิไม่ตั้งมั่นก็หันกลับมาทำสมาธิให้ตั้งมั่น แล้วพิจารณา ดวงจิตตรงนี้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การพิจารณาทั้งรูปทั้งจิตนี้แหละ จึงเป็นหนทางที่เราจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปในนามได้ เมื่อจิตของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิดีปัญญาเกิดมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนจิตนี่แหละ มีความรู้ว่ากายนี้สักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างแจ้งอย่างแจ่มชัด เห็นเพียงครั้งเดียวนั้น มรรคสมังคีก็รวมขึ้นมาได้ดวงตาเห็นธรรมก็จะปรากฏขึ้นแก่เรา สงฆ์โดยวิมุตติก็จะเกิดขึ้น เป็นฆราวาสก็ได้เป็นพระก็ได้จะเกิดสงฆ์โดยวิมุตติเกิดขึ้นมาในใจ เป็นฆราวาสก็เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน เป็นพระเป็นเณรก็เรียกว่าเป็นพระโสดาบันบุคคลในเบื้องต้น ต่อจากนั้นไปแล้วเราก็ไม่ต้อง อดทนในการปฏิบัติเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันต้องมีความอดทนจะนั่งก็อดทนจะเดินก็อดทน เมื่อมรรคมันเดิน มรรคไปเองโดยอัตโนมัติเราก็ไม่ต้องอดทนเหมือนเก่า ความเพียรพยายามแล้วก็มีอยู่ในตัวจะหมุนไปเองแหละ จนจิตเราถึงบรรลุซึ่งความเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีและก็พระอรหันต์ เราก็จะปล่อยวางในรูปในนามนี้ได้ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีก เริ่มต้นจากการที่เรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมะสร้างความดีละความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส มีความเพียรพยายามตั้งใจที่จะมีสติระมัดระวัง ดวงจิตอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นพละพลังทำอินทรีย์ของเราให้แก่กล้าจนปัญญาเกิดความรู้รอบรู้ในกองสังขารขึ้นมาได้นั่นเอง ก็ขอให้พยายามหมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติกัน แม้เราจะมีการงานมากมายก็ตามแต่เราอย่าทิ้งหลักในการปฏิบัติธรรมะ เพราะนี้จะเป็นที่พึ่งที่พิงของเราจริงๆเป็นประโยชน์แก่จิตใจของเราอย่างมากทีเดียว และขอให้เจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเถิด